สวัสดีค่ะ หอผู้ป่วยร่มโพธิ์สาม โรงพยาบาลศูนย์สกลนคร ยินดีเสนอ คำแนะนำในการปฏิบัติตัวหลังผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าเทียม Total Knee Replacement การผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าเทียม เป็นการรักษาข้อเข่าเสื่อม โดยการผ่าตัดผิวข้อที่เสื่อมออก แล้วทดแทนด้วยโลหะสังเคราะห์ ประโยชน์ของการผ่าตัด เพื่อลดอาการปวด เพื่อแก้ไขความพิการหรือการผิดรูปของข้อเข่า ดังนั้นการปฏิบัติตัวที่ถูกต้องหลังการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าเทียม จึงมีความสำคัญอย่างยิ่ง และควรปฏิบัติดังนี้ ผู้ป่วยหลังผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าเทียม ควรประคบเย็นด้วยโคนแพ็ค ตั้งแต่วันแรกหลังการผ่าตัด เพื่อลดอาการปวด บวม แดง ของข้อเข่า ประคบนาน ยี่สิบ นาที ทุกๆ สอง ชั่วโมง การจัดท่าจัดทำโดย ใช้หมอนวางใต้เข่า เพื่อเพิ่มการไหลเวียนของเลือด และลดอาการบวม การออกกำลังกาย ท่าที่หนึ่ง กระดกข้อเท้าขึ้นลง เกร็งค้างไว้ ห้า วินาที ทำซ้ำ ยี่สิบ ครั้งต่อเซต สาม เซตต่อวัน ท่าที่สอง ใช้ผ้าขนหนูวางใต้ข้อพับเข่า เกร็งและกดข้อเข่าติดเตียง ค้างไว้ ห้า วินาที ทำซ้ำ ยี่สิบ ครั้งต่อเซต สาม เซตต่อวัน ท่าที่สาม ยกขาข้างผ่าตัดขึ้น และลงช้าๆ ทำซ้ำ ยี่สิบ ครั้งต่อเซต สาม เซตต่อวัน ท่าที่สี่ กางขา เลื่อนออกมาข้างลำตัว แล้วค่อยๆหุบเข้า ทำซ้ำ ยี่สิบ ครั้งต่อเซต สาม เซตต่อวัน ท่าที่ห้า ลากส้นเท้าเข้าหาลำตัว และงอเข่าให้ได้มากที่สุด ทำซ้ำ ยี่สิบ ครั้งต่อเซต สาม เซตต่อวัน ผู้ป่วยจำเป็นต้องลุกเดิน และทำกิจกรรมโดยใช้วอล์กเกอร์ การเตรียมความพร้อมเมื่อกลับบ้าน การเตรียมห้องน้ำ ควรใช้โถส้วมแบบชักโครก ถ้าเป็นส้วมนั่งยอง ควรมีเก้าอี้วางคล่อมโถส้วม ภายในบ้านควรมีแสงสว่างที่เพียงพอ ควรออกกำลังกายที่สม่ำเสมอ ห้ามนั่งไขว่ห้างหรือพับเพียบ ห้ามยกของหนัก รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ เพิ่มโปรตีนและผักเพื่อเร่งการหายของแผล งดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ และงดบุหรี่ ควรมาพบแพทย์ตามนัดทุกครั้ง หรือเมื่อพบว่ามีอาการผิดปกติ เช่น แผลบวม แดง